ผมจะไปขายราคาเต็มไม่ได้ครับผมเป็นพ่อค้าคนกลาง
ใช่
ราคาพี่แต่ละที่พี่พูดมาเนี่ยมันเกินที่เราขายความเป็นจริงนะตอนนี้
อ๋อ
นี่ถ้าขายตอนแพงนี่รุ่งเลยนะคือเราขายไปเราต้องขายราคาส่งสมมติพาเล่นห้าร้อยแล้วก็ต้องขายสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยถูกไหมมันแพงอะไรวะพี่เป็นล้านเนี่ย อ่ะสวัสดีครับอันนี้บ้านสมุทรปราการหลังที่สองนะครับปุโต๊ะทั้งห้องครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปุโต๊ะทั้งหมดนี่ทั้งหมดเลยนี่มาดูมาดูมาดูนะครับนี่ครับปุโต๊ะทั้งหมดเลยนี่หลวงปุโต๊ะทั้งหมดเลยเนี่ยดูที่โต๊ะมาดูที่โต๊ะนี่เห็นปะนี่เท่าไหร่เนี่ยจะพี่ตีผมทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกนี้มันย่อยเลยนะพี่นะ
ใช่แต่มันก็ยังเป็นยอดขายได้นะพี่พวกนี้พูด
โอ้โหขายยากเลยพี่
อืม
ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยผมว่าผมขายไม่ได้หรอกพี่ดูสไตล์ผมดิ
เอาตรง เข้าใจเข้าใจพี่
อย่างนี้ผมเอาไปขายห้าหกร้อยผมตายเลย
ผมตีไว้ตีไว้ล้านสอง
ล้านสองมันมีอะไรบ้างวะพี่ล้านสอง
มัน ส่วนใหญ่ก็มีพวกเนี่ยปุโต๊ะเจ็ดแปดพันเก้าพันเจ็ดแปดองค์หรือว่าหลายๆอย่างพี่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ปุโต๊ะในวัดทั้งนั้นนะพี่
ครับเข้าใจพี่
มีหลักๆก็มีเนื้อเงินกับเป่งยงใช่วัดเป่งยง
ใช่วัดเพ่งยงอ๋อผมเคยได้อยู่แต่มันจะมีพระกิ่งด้วยใช่ปะ
อันดับหนึ่ง อ่านะครับกิ่งด้วย
แล้วก็วันนั้นไงที่เราขายไปคู่กับ พระกิ่งเพ่งยงนี่เนื้อเงิน
ใช่ครับ
อย่างพี่มันพี่มันสายตรงแล้วอ่ะ
แต่มัน มันมันมันซื้อเยอะจนแบบว่ามันระบายไม่ทันแล้วพี่
พี่สายตรงแล้วอ่ะโต๊ะทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีมีทุนเก่าด้วยพวกนั้นก็ทุนเก่าแต่ว่าเออมันก็ต้องยอมยอมอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โหนี่ปีสี่สองมาขายได้กล่องกี่ตังเองพี่ร้อยสิบสองปีเนี่ย
อันนี้สามสี่ร้อยพี่พวกพี่พี่ไม่ต้องเอาไปก็ได้พวกเนี้ยมันมันมีแบบว่ากลุ่มเขาเล่นหาอยู่
เนี่ยปีอันนี้
ไอ้พวกนี้ตะกรุดทองคำ
สามแปดอันนี้กล่องเท่าไหร่ขายได้ไหร่
พันหนึ่งแปดร้อยพี่ถ้าเท่านี้
ผมขายได้ประมาณนั้นแหละเออแต่เดี๋ยว
ใช่มันขายไม่จ่ายเท่านั้น
ถ้าผมขายราคาส่งก็ห้าร้อยแย่งกันซื้อผมจะไปขายราคาเต็มไม่ได้ครับผมเป็นพ่อค้าคนกลาง
ใช่
นี่ขายเหรียญเท่าไหร่เนี่ย
แต่พวกนี้เหลือพันเจ็ดพันแปดพี่
เต็มเลยเนี่ย
มีไปขายกันสองพันสองสามพันอ่ะ
ผมได้มาทีเป็นร้อยเหรียญเลยเนี่ย
ใช่ช่วงก่อนผมก็ได้ได้เกือบเกือบร้อย
อืม
พวกนั้นมันแพงมันขายง่ายไง
พันเจ็ดพันแปดก็เต็มอ้อเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปสมาคม
ถึงว่ามันลูกย่อยนะ
ย่อยแต่ก็มีพวกเนี้ยย่อยเจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่ง
อันนี้เหรียญหลักร้อยนะพี่ซื้อมาเหรียญเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อมาเหรียญละสามร้อย
อ๋อ ผมเมื่อก่อนเหรียญมันพัน
เป็นพันใช่ไหมพี่ก็เพิ่งเพิ่งซื้อมา
บุตรไอ้พ่อสาครอันนี้ก็หลักพันเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย
หลักพันสองพันสามพัน
พระบูชาปีไหนพี่
ทุนเก่า เออ
ถ่ายพระบูชาไหนพี่
อันนี้เป็นพวกปีสามห้าวัดประดู่สี่หนึ่งวัดประดู่พวกนี้เล่นกันหลายหมื่นสองสามหมื่นตัวนี้ก็หมื่นกลาง
อืม แล้วไซส์ใหญ่อ่ะ
ไซส์ใหญ่สามหมื่นพี่
แล้วก็เจ้าแม่อ่ะ
เจ้าแม่สามหมื่นห้านี่ปีสามห้า
อ๋อปีสามห้า
แล้วก็ฝั่งนู้นพระบูชา วัดประดู่กันเก็บแต่วัดประดู่
แล้วเนี่ยปุโต๊ะเหมือนกันเหรอ
อ่าพี่ลองดู
อันนี้ก็ปุโต๊ะใช่ไหม
ปุโต๊ะ ใช่ส่วนใหญ่เป็นปุโต๊ะ
อันนี้พันกว่าบาท
ใช่
ไม่ถึงเลยพี่
ตอนนี้ไม่ถึงแล้วพี่ร้อยปี
ไม่ถึงอะครับราคาพี่แต่ละที่พี่พูดมาเนี่ยมันเกินที่เราขายความเป็นจริงนะตอนนี้ มันจะซื้อกันได้เหรอพี่พี่ก็สายตรงอะ
เดี๋ยวลอง ลองตีเป็นองค์ก็ได้พี่เอาเท่าที่
มันเบียดมันจะมันจะแน่นเลยพี่ซื้อเป็นพี่สายตรงด้วยประเด็นอะ
พี่ไหว สายตรงผมก็ขายถูก
ย่อยมันไม่ได้ขายง่ายๆเลยพี่นะพระย่อยระบายตัวยากมากถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อ่าจริงจริงจริง
มันหาคนซื้อยากนอกจากขายถูกอ่ะขายถึงขายไว
จริง
ถ้าขายเต็มคือมันไม่มีคนซื้อหรอกพี่
ใช่
นี่ซื้อมาเหรียญเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อเหรียญละพันแปด
โอ้โหโคตรแพง เนี่ยพระยศไง
พวกนี้ซื้อเหรียญละหมื่นมีหย่อนหน่อยก็แปดพัน
ตามเวท
ใช่
นี่ถ้าขายตอนแพงนี่รุ่งเลยนะคือพี่ก็เป็นอาชีพ
ใช่ครับก็เป็นอาชีพพ่อค้าแต่ว่ามือเรามันเล็กอะมันซื้อทีเดียวขายทีเดียวก็ยากซอยขายมัน
ก็ก็นานอีกกว่าจะออกองค์นึงนะ
ยากมัน ใช่ครับซื้อสิบองค์นะครับวันหนึ่งเราซื้อเป็นแสนเราขายที่เป็นหมื่นอย่างเงี้ย พี่เหนื่อยนะ
เหนื่อยดิพี่
แต่พระมันเป็นพระตลาดก็ขายได้อยู่พี่
เข้าใจแต่ต้องใช้เวลาในการไอ้นี่นางพญา
ใช่พวก
นางพญาทีนี้หลักพันต้นๆเองนะพี่นะ
ใช่พวกหลักพันหลักพัน
เมื่อก่อนสี่พันห้าพันนะ
ใช่ผมเจอผมเจอหนึ่งพันเก้าร้อยก็ซื้อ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 ตัวโตไว้ใช่พี่
อันนี้พันกว่า เวทนั้นเลย เวทนั้นเลย
ซื้อซื้อตัวโตไว้
เวทนั้นหมดเลยในนั้นคือ
ในนี้ เป็นลูก
หลวงปู่โตเหรอ
ลูกย่อยใช่พี่เป็นโต๊ะนอกวัดบ้างในวัดบ้างยกหลังบ้าง
อันนี้อะไรเนี่ย หลวงปู่โตอันนี้มันออกไอไอรุ่นสองหนึ่ง
อ่า เป็นสี่หนึ่งสี่หนึ่งพวกนี้
ผมซื้อไปเนี่ยถ้าผมซื้อขนาดนี้นะผมต้องไปขายราคาส่งอะถึงจะออกถ้าผมไม่ขายราคาเต็มไม่มีใครซื้อผมหรอกคือเราขายไปไวเราต้องขายราคาส่งสมมติพาเล่นห้าร้อยแล้วก็ต้องขายสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยถูกไหม
ใช่ เข้าใจเข้าใจพี่
ขายสี่ร้อยนี่ถือว่ายากแล้วนะเพราะเขาซื้อกันเยอะๆอ่ะเขาไม่ค่อยมันแพงอะไรวะพี่เป็นล้านเนี่ย มันมีพระที่ขายได้ไม่กี่ชิ้นเองนะที่เหลือจะเป็นพระกล่องใหม่ๆแล้วแล้วก็แพงพระบูชาตัวคอตัวเลขก็ล่ะดูทรง
อ่าได้ลองลองเคาะตัวตัวเลขดูพี่
อันนี้พระกิ่งปีไหน
พระกิ่งปีสี่สี่พี่ อุดอัฐิ
อันนั้นเนื้อเรซินใช่ไหมพี่
ใช่เลยอันนี้ออกนอกวัดพี่ออกประชุมราชปีสองห้า
อันนี้คือขายหมดเลยรูปเลิกรูปปีไหน
รูปพวกนี้มันน่าจะเป็นเป็นงานเป็นย้อนพี่
ย้อน เป็นงานทำเองอันนี้ปีไหนพี่
เป็น อันนี้วัดศรีละขันธ์ ปีสองสาม
แพงไหม
ไม่แพงพวกนี้สองสามหมื่นพี่ตอนเนี้ยเมื่อก่อนสี่ห้าหมื่นแพงหน่อย
เดี๋ยวผมได้ขอราคาดีกว่า
ได้พี่ลองขอดูขอดู
ผมตีแบบว่าเอาแบบง่ายๆเลยนะเอาแบบว่าซื้อแบบง่ายๆนะนี่ก็ไม่ได้มีอะไรแพงเลยนะพี่นะ
อ่า มีจันลอยอะพี่แพงตอนนั้น
เนี่ยนะแพงสุดละอันนี้ปีสามกว่า
ใช่พี่พวกนี้
มีแค่นี้เนาะ
ใช่พี่แล้วก็ในกล่องแดงๆกล่องคุกกี้
ไหนวะพี่เนี่ยเหรอ
อ่าใช่พี่จะเป็น เป็นเพราะใหม่แต่เขาเล่นกันในทราย
นี่ซื้อองค์เท่าไหร่เนี่ยพี่
สามสี่พัน
สมัยก่อนเนาะแปดพันหมื่นนึงแย่งกันปิด
อ่าใช่ครับตอนนี้สามสี่พันสวยๆห้าพัน
อืม แล้วเงินนี้โดนเท่าไหร่เนี่ยพี่
ซื้อมาไม่แพงพี่เพิ่งซื้อมาซื้อมาเก้าหมื่นขายขายได้แสนหน่อยครั้งละ
นี่ไม่แพงแล้วใช่ไหม อันนี้คือไม่แพงแล้วใช่ไหมคำนวณยังไงก็ไม่ถึงเพราะอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายเป็นพระตลาด
ใช่พี่
เป็นพระตลาดคำนวณยังไงก็ไม่ถึง คำนวณแบบว่าซื้อง่ายขายคล่องนะ ถ้าไปคำนวณราคาเต็มแบบพี่ผมไปไม่รอดหรอก
เข้าใจพี่
ขายลำบากพี่ก็รู้อยู่พี่ขนาดพี่ขายปุโต๊ะเนี่ยพี่ยังไม่เหนื่อยเลยอะ
เหนื่อยเหนื่อยพี่
แล้วผมไม่ใช่สายตรงอะผมผมแม่งสายมั่ว
มีเป็นองค์ก็ได้พี่เอาเท่าเอาเท่าที่ไหวก็ได้
ล้นพี่เป็นองค์ผมซื้อพี่ไม่ได้อยู่แล้วถ้าตีรวมอะผมตีให้พี่ได้แต่ถ้าไล่ทีละชิ้นผมตายแน่เพราะพี่สายตรงพี่เข้าใจใช่ปะ
เข้าใจเข้าใจ
มุมพ่อค้าด้วยกันมันมันมันไม่ได้หรอกอย่างวันนั้นผมซื้อเป็นชิ้นเป็นไงพ่อทบอะขาดทุนสองแสนฝ่าสายตรงเอามาขายความห้าวไงซื้อแม่งแหลกลานเชื่อเขาหมดเละผมซื้อพี่ได้แต่ว่าพี่ขาดทุนยับเยินเพราะเต็มที่เต็มเต็มพิกัดผมได้ประมาณหกแสนล้นนะพี่หกแสนสำหรับผมนี่ล้นแล้วนะผมเคาะได้ห้าแสนนิดๆเองจากใจเรืองแล้วมันเหนื่อยนะพี่เข้าใจว่าไอ้ผมคิดว่าตีล้านสองผมเข้าใจผมก็พยายามเดินหาที่มันเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะมันน้อยมากเลยนะมันจะอยู่แค่ตรงเนี้ยแต่ส่วนมากพระพี่จะเป็นหลักพันหลักหมื่นมีไม่กี่องค์เอง
อ่า แล้วก็มีหลักแสนองค์เดียวที่เหลือก็หมื่นปลายองค์หนึ่ง
ใช่ อ่าแล้วก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นหลักหลักพันหลักพันต้นหลักร้อยหลักพันกลางนี่จะเป็นเมื่อก่อนนี่ร้านนึงนี้กระโดดฮวบเลยนะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่
สักสองปีที่แล้วอ่ะกระโดดใส่เลยล่ะผมเข้าใจพี่แต่พี่ต้องเข้าใจผม
ใช่พี่ ใช่เข้าใจเข้าใจ
คือมุมสายตรงอ่ะเขาซื้ออ่ะแต่ละชิ้นอ่ะพี่ยังขายยากเลยแล้วพี่คิดดูอย่างผมดิแล้วผมไปขายเหมือนพี่ผมขายไม่ได้หรอกผมคือพ่อค้าแบบที่เทรดรายวันอ่ะผมคือนักเทรดรายวันอย่างพี่มันซื้อช่วงแพงบ้างช่วงถูกบ้างแล้วพอมารวมกันทุนมันก็เลยเยอะ
เข้าใจ อ่าเข้าใจ เข้าใจพี่ ถูกว่า
ไม่หนักทุนช่วงแพงไง
ใช่ ใช่มีชวนช่วงแพงด้วย
ของผมจะเน้นคือซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้คือราคาปัจจุบันคือสมมุติว่ากราฟวันนี้ขึ้นผมก็ขายวันนี้ก็คือพระแพงแต่ถ้ามาซื้ออีกวันหนึ่งพระกราฟลงผมก็ต้องซื้อตามกราฟลงใครหุ้นอ่ะพวกเราคือพ่อค้าเทรดไงบ้านผมไม่เคยเก็บพระเลยยกเว้นพ่ออีผมเก็บพ่ออีอย่างเดียวที่อื่นไม่ซื้อผมก็ซื้ออยู่คนเดียวด้วย
อ่า
<laughs> เนื้อเงินเนื้อทองคำพี่พี่เจ็บผมเข้าใจพี่ซอยทีละหน่อยไง
ใช่ผมซอยซอย
ขนาดพี่ซอยขายพี่ซื้อสิบองค์วันพี่ขายได้องค์หนึ่งซื้อสิบแต่วันนั้นขายได้องค์เดียวแบกอีกเก้า
ซอยซอย ครับ
แล้วพออีกวันหนึ่งลงเงียบแล้วแต่ตอนซื้อนี่คือเห็นแม่งเห็นกำไรใช่ไหมแต่ตอนขายแม่งไม่เหมือนที่เราคิดมันก็เลยติดมือไงอืมอันนี้ผมคำนวณจากที่ผมเอาไปซอยขายนะเว้ยพี่
ผมผมว่า
ผมก็ไลฟ์ด้วยพี่แต่ว่าพี่เข้าใจว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไหลลื่นมันจะไหลลื่นอยู่แค่ไม่กี่องค์นะแล้วพี่คิดดูย่อยๆใครจะซื้อในไลฟ์พี่ก็ดูแม่งสองร้อยสามร้อยอย่างนั้นอ่ะพี่ก็เห็นอยู่
เก้าแสนแน่ไหมพี่
ไม่รอดพี่ผมเพิ่มขนาดนั้นไม่ได้พี่เอาไปก่อนก็ได้แล้วอยากจะขายค่อยเรียกผม คือผมซื้อไปผมตายพี่ผม
เดี๋ยวลอง
ผมตาย
ลองว่าราคาองค์ได้ไหมพี่ลองดูรูปเอาที่แบบ
ไม่รอดรู้ก็รู้แค่นี้ก็รู้แล้วไม่รอดพี่ผมไปมาเยอะบ้านเซียนเนี่ยบ้านสายตรงผมไปมาเยอะแล้วผม
หลักหมื่น อืม ใช่ผมเชื่ออยู่แล้วพี่
ผมผมลบตัวตัวแบบเป็นชิ้นนะผมตายตลอดเพราะเข้าใจว่าเขาเขาขายเต็มอ่ะเราซื้อเพื่อไปแบ่งต่อเซียนอีกทีนึง
แล้วจะ ผมอาจจะไม่ขายเต็มก็ได้นะพี่
ผมรู้พี่ผมเชื่อผมเถอะผมไปมาเยอะหกสิบห้าอ่ะเปลี่ยนแอดพี่ต้องเข้าใจผมต้องไปทำการบ้านด้วยนะเนี่ย
ผมไม่ต้องทำเลยพี่เก็บพี่
ไม่ไม่หมายถึงว่า
ไล่ได้เลย
ในการขายไงโอ้ยไลฟ์สี่สิบห้าเละเทะดิพี่
อืม เอาหลุดด้วย
ไอ้หลุดแล้วไม่กลัวอยู่แล้วพระอย่างงี้ไม่เป็นพระตลาดมันเป็นราคารู้กันหมดหกสิบห้าไหวอยู่พี่เก้าสิบไม่ไหวมันโหดไปพี่พี่คิดทุนหนักของพี่พี่คิดว่าผมไปขายที่ราคาพี่
อ่า นี่ผม
แต่ว่าผมต้องไปซอยไง
แปดแสนห้ากันพี่
ไม่รอดเพิ่มเป็นแสนไม่ไหวพี่เอาไว้ก่อนก็ได้พี่คำนวณก่อนแล้ววันไหนตัดใจซอยเลยค่อยมาเรียกผมมาแต่แต่อย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราซื้อมันเหนื่อย
ขาดทุนนี่ ขาดทุนหนักอ่ะ เหนื่อย
พี่เข้าใจผมบ้างผมมันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเข้าใจพี่ช่วงนี้ก็เหนื่อย
ผมผมเอาไปทำการบ้านพี่เข้าใจว่าผมสไตล์ขายไวเว้ย
อ่า
เออถ้า
ซื้อปุ๊บขายปั๊บเลยเข้าใจผมก็
เออถ้าผมซื้อเต็มแล้วมันคราวนี้ติดมือผมเบื่อไอ้พระหลักติดมือพอทนพระย่อยติดมือนี่แม่งเหนื่อยชิบหายเลยนะ
feel feel นะ ติดเลย จริงพี่ผม
กว่าจะได้เงินก้อนอ่ะพี่สมมติติดพระย่อยอยู่สามแสน
ผมก็ นี่
แล้วกูจะขายไงให้ได้สามแสนวะองค์ละสองร้อยสามร้อยต้องแบบไลฟ์ก็เหนื่อยกว่าจะแบบพี่และ
เข้าใจ เป็นเดือนเป็นเดือน
ถ้าเราไลฟ์มีแต่พระย่อยคนก็ไม่ซื้อพี่เข้าใจผมนะผมผม
เข้าใจเข้าใจพี่คือมัน
ผมผมพูดง่ายๆพี่ก็พ่อค้าผมก็พ่อค้าแต่ถ้าจะหาคนอื่นมาซื้ออย่างเงี้ยไม่มีใครซื้อหรอกเพราะมันย่อยเกินในในมุมนึงมันอาจจะเขาอาจจะมาคัดซื้อแค่บางส่วน
มุมพ่อค้าแต่ละคนนะพี่ ใช่ ไม่ขาดไม่ขาดหนักอ่ะ ใช่ อ่าใช่ก็มีมีมีมาซื้อไปบางส่วน
แต่ ลูก เข้าใจแต่ลูกย่อยของพี่ที่เหลือคือขายไม่ออกหรอกมีผมบ้าซื้อมั่วหมดอ่ะ
ใช่พี่
จริงเออผมซื้อจริงๆนะผมไม่คือผมซื้อแหลกลานเลย
ก็จริง ถ้าเจ็ดแสนห้าเอาเนื้อเงินออกได้ไหมพี่
ไม่เอาพี่เจ็ดแสนเจ็ดแสนห้ารู้เงินผมยังไม่เอาเลยเอาไว้ก่อนนะ
เอาเนื้อเงินมันจะขายได้แสนสอง โอ้โหทำพี่เสียเวลาเลย
เออ ไม่เป็นไรผมไม่ซีไม่มายด้วยไม่มายด้วยพี่เข้าใจผมนะ
อืมเข้าใจ
มันเป็นหนักอะไรผมก็ไม่รู้พี่หรอกแต่สำหรับผมมัน
หนักลูกย่อยนี่แหละ
เออมันเป็นหนักย่อยพี่ไปซอยย่อยเยอะสมมติผมซื้อพี่หมดนี่เจ็ดแสนผมก็ต้องเหนื่อยชิบหายแล้วเพราะผมเคาะเกินความจริงไปสองแสนผมก็ต้องไปซอยจากสามร้อยต้องไปห้าร้อยจากที่จะขายไวๆสามร้อยต้องไปขายองค์ละห้าร้อยพอห้าร้อยปุ๊บคนนี้จะซื้อสิบองค์ซื้อสององค์อย่างเงี้ยพระหลักเขายังแหยงๆเลยซื้อมาแล้วก็ขาดทุนซื้อมาแล้วขาดทุนอย่างเงี้ยถ้าฟิตสุดๆเต็มที่แบบพิกัดสุดๆของผมก็เจ็ดแสนนั่นแหละเต็มพิกัดละเต็มอ้อเลยมากกว่านั้นผมไม่เอาแล้วยอมสำหรับพี่อาจจะขาดทุนแต่สำหรับผมผมฝืน
เออหนักย่อยหนัก ใช่ เออผมผมผมมายอมขาดทุนอยู่แล้วพี่
มันขาดทุนอยู่แล้วแต่ของผมว่าแม่งฝืน
อ่ามันขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่าอย่าให้มันขาดออกมาใกล้ๆร้านนะ
เข้าใจเขาของผมมันฝืนแล้วพี่กี่คอได้สี่เก้าเก้าเก้าดันหกแสนเลยเพิ่มให้เลยแสนนึงเพราะว่าเราเราไปซอยเอาอย่างละหน่อยละหน่อยเพราะว่าพระจำนวนมันเยอะมันซอยได้
ใช่
สมมติพระจำนวนเยอะมันไปเพิ่มสำหรับสามร้อยขายสี่ร้อยเอาไปซอยอย่างนั้นเอาได้แต่นี่เพิ่มอีกแสนมันมันเหนื่อยแล้วพี่พระอย่างเงี้ยมันเคาะไม่ยากมันเป็นพระสนามพระตลาดมันไม่ได้มีอะไรลึกลับเลยสมมติปุโตะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ปุโตะหมดสุดปอกเลยนะพี่คำเดียวเลยสั้นๆได้ไม่ได้ไม่ได้ผมยอมก่อนผมไม่อยากเหนื่อยอย่างบ้านไปแกทำงานง่ายพระแค่ประมาณร้อยกว่าชิ้นส่วนมากเป็นพระขายได้หมดเลยพี่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนไปแกซื้อเป็นชิ้นหมดเลยแต่อย่างพี่อะผมเข้าใจมันเป็นชิ้นอะมันเหนื่อยเหนื่อยผมแน่นอนผมรู้ไงใช่อย่างพี่เขาสมมติพระเล่นแสนสองผมขอเขาแสนนึง
อืม
เขาโอเคเขาขายอย่างเงี้ยพี่เข้าใจว่ามันมันมันมีกินสมมติพระเล่นแสนสองผมก็ต้องไปขายแสนหนึ่งผมก็ขอเขาช่องโหว่หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะเข้าใจกันง่ายแต่อย่างเงี้ยผมรู้อยู่แล้วว่าพี่เป็นพี่สายตรงเลยแหละต้องใช้คำว่าสายตรงเลยเพราะว่าปูโต๊ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งบ้านนะครับเจ็ดแสนห้าผมบอกเลยผมยังไม่เอาเลยมันรอดพี่
อืม ผมว่า โอ้โหผมผมว่าขาดขาดขาดประมาณเกือบเกือบเกือบแสนแล้ว
มันไม่รอดผม ไม่ผมเข้าใจในมุมมองพี่ว่าผมรอดแต่ในมุมมองผมผมว่าไม่รอดอันนี้ผมต้องเรียกสายนู้นสายนี้มาเพื่อมาซอยลูกย่อยๆออกให้ไว
อ่า feel อะนะเข้าใจเข้าใจพี่
ต้องซอยออกไวที่สุดนะเพราะว่าถ้าไลฟ์เนี่ยเหนื่อยเหนื่อยมากเจ็ดแสนจบ
ขาดโคตรหนักเลยอันนี้คือรวมหนังสือด้วยใช่ไหมพี่
รวมแล้วรวมหมดเลยเนี่ย
รวมเลยเหรอพี่
รวมหมดเลยรวมหมดเลยเนี่ยเจ็ดแสนคือพัวเดียวเลยพี่นี่พี่ผมไปฝืนให้นะเว้ยพวกนั้นมันไม่
หนังสือก็เอาไปเหรอพี่
เอาหมดเพราะที่ร้านผมก็ไว้อ่านหมดเลยที่ร้านผมเต็มเลย
เอา ผมเอา เอาไว้ให้ผมอ่านบ้างไม่ได้เหรอพี่
<laughs> ผมผมฟาดเรียบพี่
เผื่อพระเข้าพระอะไร
ผมฟาดเรียบหนังสือหนังสือผมเอาหมดพี่เขาเครียดผมก็เครียดเจ็ดแสนคำเดียวสั้นๆได้ไม่ได้ตุ้ม
โอ้โห ไม่เหลือหนังสือ ขอแปดขอแปดแสนได้ไหมพี่นะพี่
ไม่ไหว แต่แสนผมยอมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนหลังอยากได้ก็อยากไม่อยากเหนื่อยก็ไม่ไม่อยากซื้อ
อืม อืม
พี่เข้าใจใช่ป่ะนี่ผมไม่ได้ส่องพี่ทุกองค์ด้วยนะเนี่ยคือผมสไตล์ผมซื้อเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วส่วนมากก็ค่อยไปน้ำตาไหลที่บ้าน
เกตด้านล่างอ่ะ
เข้าใจมันน่าเสื่อมไหมพระแท้พี่
ผมว่าไม่เหนื่อยพี่หน้าเนี่ยหน้าเนี่ยไม่เหนื่อยมีอาจจะเหนื่อยพวกลูกย่อยลูกย่อยแต่มันก็มีเนื้อเงินเนื้ออะไรเยอะนะพี่ไปท่วมแน่นอนแบบว่าโคตรท่วมอ่ะ
ท่วม โคตรท่วมไว้พี่ภาค
เออ อ่ะ
เหงื่อเหงื่อเลยพี่
ยังไงดิ
นะให้ผมเถอะขอแค่หนังสือไว้ขอแค่หนังสือพี่อย่างอื่นพี่เอาไปหมดเลยทั้งหมดในห้องผมให้หมดเลย
ยกเว้นหนังสือ
ใช่ผมขอแค่หนังสือเพราะว่า
พระมันไม่เยอะหรอกพี่ลังเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
ไม่เยอะพี่
โอเคตามนั้นจัดไปครับ
ได้พี่ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับจบดิวเป็นที่เรียบร้อยครับ เจ็ดแสน บาทถ้วนนะครับนี่เห็นปะนี่ครับ เจ็ดแสน บาทนะครับนี่มีพระบูชาบ้างมีเจ้าแม่กวนอิมมีพระบูชาโต๊ะนู้นอีกโน่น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 เห็นปะมีพระบูชาโต๊ะนู้นอีกนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็พี่ๆท่านใดมีพระจะปล่อยติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ผม แอท เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า เพจผมพระบ้านทั่วไทยสัตหีบไม่เคยลงประมูลพระไม่เคยเรียกเก็บค่าดูพระนะครับถ้าเจอพวกนี้บล็อกทันทีนะครับมันโปรไฟล์มันจะเป็นผมก็จริงแต่มันไม่ใช่ผมมันก๊อปผมเอาไปลงนะครับจำไว้ผมไม่เคยลงประมูลพระใดๆทั้งสิ้นและผมเป็นเพจรับเช่าพระมาผมต้องได้ตังค์ไม่ใช่เสียตังค์นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ